ประเทศเราเนี่ยต้องเข้าสู่ Net Zero เพื่อการแข่งขันมันเป็นเทรนด์ของโลก อันนี้จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นพลังงานสะอาดที่ง่ายที่สุดที่ทุกองค์กรจะเข้าถึงได้ คือประเทศเราเนี่ยอยู่ใกล้เส้นศูนย์สูตร ประเทศอยู่ใกล้เส้นศูนย์สูตรเนี่ยแดดจะแรง ลมจะเบา ดังนั้นพลังงานลมในประเทศไทยเนี่ยส่วนมากมันจะเหนื่อยกว่า จะมีจุดที่ติดได้ในบนเขาในช่องเขา น้อยกว่าประเทศอื่นๆที่อยู่เหนือเส้นศูนย์สูตรไกลๆ แต่แดดเรามีทุกที่ เพราะฉะนั้นเนี่ยพลังงานทางเลือกที่จะเข้าไปสู่ Net Zero หรือ Carbon Neutral ได้ง่ายที่สุดสำหรับทุกองค์กรคือโซลาร์ สมาคมอุตสาหกรรมเซลล์แสงอาทิตย์ไทยนะครับ หรือที่เรียกสั้นๆว่า TPVA ก่อตั้งมาเนี่ยได้ประมาณ 10 ปีเศษๆซึ่งเป็นสมาคมที่รวบรวมนะครับผู้ประกอบการทางด้านโซลาร์เซลล์เนี่ยมีทั้งผู้ผลิตแผงผลิตอุปกรณ์ต่างๆ ให้คำปรึกษานะครับออกแบบติดตั้งทางวิศวกรรม รวมทั้งเป็นผู้รับเหมาติดตั้ง แล้วก็เป็นผู้ลงทุนขายไฟเข้าสายส่งด้วยคือครบวงจรของ value chain ทั้งหมด เราเคยมีสมาชิกนี่โอ้โหเยอะเกือบร้อย แต่ช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยหลายๆองค์กรหลายๆบริษัทที่เขาก็หยุดไปสักพักหนึ่ง ตอนนี้ก็เหลือประมาณ 60 กว่าเจ้า ตอนนี้ก็กลับเข้ามาใหม่นะครับ ไม่มี โครงการโซลาร์ฟาร์มออกมาจากรัฐเนี่ย ตลาดก็หดลงไปอย่างมีนัยสำคัญ แต่พอมาเนี่ยตอนนี้ก็มี big lot ออกมานี่ก็จะเปิดขึ้นไปใหม่ จะทำให้มี การหมุนเวียนของทางธุรกิจทางกระแสเงิน อยู่ค่อนข้างมาก เพราะฉะนั้นในสมาคมก็ตั้งหน้าตั้งตารอที่จะทำและบริการติดตั้งโซลาร์ฟาร์ม แต่โซลาร์ roof เราก็ไม่ทิ้ง เพราะว่าก็เป็นตลาดที่สำคัญในอนาคตนะครับ ต้อง roof ประชาชนแล้วก็ roof ของบริษัทห้างร้าน โรงงานห้างสรรพสินค้าต่างๆนะครับ ซึ่งก็มีเกิดอยู่เรื่อยๆ เป็นของโซล่านี่ประมาณ 3,000 กว่าเมกะวัตต์ ซึ่งจะทำให้ มีการเติบโตเนี่ยในแง่ ขนาดตลาดของโซล่าเนี่ยมันขึ้นขึ้นลงลงพอรัฐบาลประกาศมาว่าคุณจะต้องผลิตไฟขายเข้าสายส่งภายในปีนี้ ทุกอย่างก็ขึ้นไปพอขายกันหมดแล้วปุ๊บก็ปิดไม่มีโครงการใหม่ มันก็จะหายไปปี 2 ปี แต่ว่าโครงการใหม่เนี่ยครับที่ประมาณ 5,000 กว่าเมกเป็นโซล่า 3,000 กว่าเมกเนี่ย รัฐบาลเนี่ยให้เข้าปีละประมาณหลายๆร้อยนะฮะ500 600 700 ไปเรื่อยๆไม่ใช่แต่ก่อนเนี่ยเรา train คน industry นี่มีคนเก่งๆเรื่องโซล่าเยอะพอหมดตลาดโซล่าก็ต้องหันไปทำอย่างอื่น แล้วตัวนี้ก็ต้องดึงกลับเข้ามาใหม่ เพราะฉะนั้นแทนที่จะมีบุคลากรที่พัฒนาต่อยอดได้เรื่อยๆเนี่ยมันก็หดหาย ขึ้นขึ้นลงลงนะครับ แต่ตอนนี้พอจะมีโครงการเนี่ย 3,000 กว่าเมกมา แล้วอาจจะมีเฟส 2 เข้ามาอีกเนี่ย แล้วก็จะยิงเข้าระบบทุกๆปีเนี่ย มันทำให้สมาคมแล้วก็อุตสาหกรรมโดยรวมเนี่ยสร้างบุคลากรที่มีความสามารถมีความเชี่ยวชาญได้ง่ายขึ้นนะครับ ประเทศเราเนี่ยต้องเข้าสู่ Net Zero เพื่อการแข่งขันมันเป็นเทรนด์ของโลก คนไหนรักโลกยอมจ่ายแพง สมัยนู้นนะฮะ สมัยนู้นรักโลกจ่ายแพงเพราะว่าจากโซล่าแพง แต่เดี๋ยวนี้รักโลกจ่ายไม่แพง เพราะไฟจากโซล่าก็เริ่มถูกลง ไฟจากแก๊สดันแพงกว่า ค่าไฟ FT เนี่ยแต่ก่อนติดลบ ตอนนี้เกือบบาทหนึ่งนะฮะราคาต่อหน่วยก็ขึ้นไปสูงขึ้นนะครับ การคืนทุนก็เร็วขึ้น ราคาแผงก็ลดลง ดังนั้นเนี่ยการติดตั้งโซลาร์รูฟปีนี้ก็มีคนสมัครมากขึ้นกว่าปีก่อนๆ แต่กระนั้นก็ยังน้อยกว่าโควต้าเยอะเลย วันนี้ครับถ้าเกิดเทียบบัญญัติไตรยางศ์เนี่ยมันเป็นเลขกลมๆได้เลย เราสร้างโซลาร์1เมกเนี่ยเมื่อสมัย 8 บาท adder เนี่ยต้นทุนประมาณ 100ถึง120 ล้านบาทต่อเมกะวัตต์ฟาร์มนะฮะ แต่เราขายไฟได้ก็ประมาณ 10 บาท 11 บาท 12 บาท นักลงทุนอยู่ได้ วันนี้ค่าก่อสร้างต่อเมกะวัตต์ก็ประมาณ 20 กว่าล้าน รัฐบาลก็เลยรับซื้อ 2 บาทต้นๆ คือพูดง่ายๆว่าถ้าคุณสร้างได้ 30 ล้านต่อเมกขาย 3 บาทอยู่ได้ แต่นี่ต้องรวมค่าที่ดินค่านู่นค่านี่ด้วยนะฮะ ไม่ใช่เฉพาะอุปกรณ์อย่างเดียว คือประเทศเราเนี่ยอยู่ใกล้เส้นศูนย์สูตร ประเทศอยู่ใกล้เส้นศูนย์สูตรเนี่ยแดดจะแรง ลมจะเบา ดังนั้นพลังงานลมเนี่ยประเทศไทยเนี่ยส่วนมากมันจะเหนื่อยกว่า จะมีจุดที่ติดได้ในบนเขาในช่องเขา น้อยกว่าประเทศอื่นๆที่อยู่เหนือเส้นศูนย์สูตรไกลๆ แต่แดดเรามีทุกที่ เพราะฉะนั้นเนี่ยพลังงานทางเลือกที่จะเข้าไปสู่ net zero หรือ carbon neutral ได้เนี่ย ง่ายที่สุดสำหรับทุกองค์กรคือโซลาร์ทีนี้จะเปิดให้ทุกคนเนี่ยเข้าถึงการเป็น net zero เนี่ยมีข้อจำกัดอยู่ตรงที่ สถานที่และการใช้บริการสายส่งของรัฐ ประเทศที่เขาเปิด Open Access หมายถึงว่าสายส่งเนี่ย เป็นของรัฐ แต่ไฟที่อยู่ในสายส่งเนี่ยยังเป็นของเอกชนจนกว่าจะมีการซื้อขาย นี่คือประเทศที่ advance ไปแล้วที่เจริญไปแล้วก็จะทำแบบนี้ คือสายส่งเนี่ยเป็นเหมือนทางผ่าน ผมก็ทราบว่ารัฐบาลเนี่ยเขามีความคิดที่กล้าวที่ advance ไป ที่จะเปิดเสรีสายส่งเนี่ยพอเปิดปุ๊บเนี่ยพลังงานทางเลือกทุกชนิด โดยเฉพาะโซล่าจะบูมมาก ยกตัวอย่าง ถ้าคุณเป็นเจ้าของกิจการผลิตของส่งออกไปยุโรป ยุโรปบังคับให้คุณ net zero ภายในกี่ปี เร็วกว่า direction ของรัฐบาล ขายของให้เราคุณต้อง carbon neutral หรือใช้คาร์บอนเป็นศูนย์ภายในกี่ปีกี่ปี เขาอาจจะมีที่ไม่กี่ไร่อยู่ในนิคม คุณติดโซล่าให้เต็ม ยังไงอาจจะใช้แค่ประมาณ 5% 10%ต่อให้คุณมีแบตเตอรี่ใช้ 24 ชั่วโมงก็ทำไม่ได้ วิธีที่ง่ายสุดคุณต้องไปหาโซลาร์ฟาร์มอาจจะอยู่ไกลไปข้ามจังหวัดในที่ดินถูกๆ 1,000 ไร่เป็นโซล่ามีแบตเตอรี่จะ 24 ชั่วโมงหรือไม่ 24 ชั่วโมงแล้วแต่ แล้วคุณก็ซื้อไฟจากตรงนั้น โดยที่ เวลาซื้อไฟเนี่ยผู้ซื้อหรือผู้ขายเนี่ยก็ไปจ่ายค่า wheeling charge ให้กับการไฟฟ้าที่เป็นเจ้าของสายส่ง ปกติเนี่ยนะครับมันใช้วิธีการคำนวณทาง AI หรือจริงๆก็คำนวณปกติก็ได้คือถ้าเราผลิตไฟที่เชียงใหม่มาขายที่มาบตาพุดที่ระยองที่ชลบุรีนะครับจริงๆอิเล็กตรอนมันไหลมาไม่ถึงตรงนี้หรอกแต่มันแค่ใช้วิธีหักลบกลบหนี้ทางนู้นเข้ามากี่หน่วยและในระบบมันจะมีบอกว่าถ้าเกิดจะมาถึงตรงนี้มันจะ loss ทั้งหมดกี่เปอร์เซ็นต์ มันอาจจะเหลือไม่ถึง 100% อาจจะเหลือประมาณ90 กว่าๆก็คือคำนวณค่าไฟที่บริษัทห้างร้านที่อยู่ระยองยกตัวอย่างหรืออยู่ชลบุรีเนี่ยจ่ายให้โรงไฟฟ้าที่ผลิตโซล่าที่เชียงใหม่สมมติคุณขายหน่วยเท่านี้บาทคุณก็จ่ายไปแล้วตามสัญญาว่าใครจะไปจ่ายค่าใช้สายส่งสมมติในสัญญาซื้อขายซึ่งรัฐไม่ยุ่งบอกว่าไอ้คนขายไฟต้องไปจ่ายค่าสายส่งนะคนขายไฟก็โอเค ก็จ่ายตังตามหน่วยไฟที่ผลิตแล้วส่งมาจริงๆแล้วไฟที่ผลิตได้นะมันเลี้ยวซ้ายเข้าบ้านข้างๆหมดแล้วล่ะแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันก็ทดแทนด้วยอันอื่นเหมือนหักบัญชีเฉยๆนะครับ ผมว่าพอมันแข่งขันเสรีเนี่ยราคาจะแข่งกันลงข้อดีเนี่ยมันจะแข่งขันกัน ราคาเนี่ยถ้ามี renewable เข้ามาเนี่ยณวันนี้ renewable จะถูกลง แต่ ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งเวลาแก๊สมันแพงขึ้นอย่างยูเครนเข้ามาเนี่ยราคาที่แท้จริงเนี่ยรัฐบาลเนี่ยมี subsidize มีกองทุนที่ติดลบอยู่เป็นหมื่นล้านนะครับตอนนี้เพราะเป็นค่าไฟพอรัฐบาลเป็นเจ้ามือกำไรรับเองขาดทุนตัวเองก็ต้องโปะตอนหลังๆเนี่ยพอค่าแก๊สมันแพงค่าอะไรแพงเนี่ยรัฐไม่สามารถที่จะผ่านค่าใช้จ่ายทีเดียว มาให้ประชาชนได้ นโยบายช่วยเหลือประชาชนเขาก็ลดได้ ตอนนี้ก็เลยมีกองทุนที่ขาดทุนอยู่พอสมควร คือถ้าเกิดอีกหน่อยเนี่ยรัฐดูแค่สายส่งและที่เหลือเนี่ยผ่านเอกชนอย่างเดียวเนี่ยข้อเสียก็คือเกิด ทั้งโลกขาดแคลนแก๊สแล้วราคาแก๊สพุ่งค่าไฟมันเป็น ค่าไฟจากแก๊สมันจะขึ้นสูงมากต่อให้คนบอกผมจะเลือกซื้อจากโซล่าเพราะมันถูกกว่าหรือ2บาทซื้อจากแก๊สประมาณตอนนั้นอาจจะ6 7 8 บาทแต่โซล่าขายหมดแล้วชาวบ้านบางทีก็ลำบากรับแรงเลยเพราะไม่มีรัฐบาลมาช่วย subsidize เพราะว่าเจ้ามือไม่มีอันนี้ก็เป็นข้อดีข้อเสีย นะ